สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำงานอีกเหมือนเดิมเลยพี่น้อง ก็คือจะมาทำการฝังรั้วนะครับฝังรั้วแนวเขต ซึ่งที่ตรงนี้ครับเป็นที่นา นะครับนู่นจะเป็นที่นา โดยที่นา ในเขตนี้นะครับก็มีได้ มีการจัดสรรปันส่วนอะไรเป็นล็อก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  ก็คือฝั่งทางนู้นเขาก็ได้ฝังไปแล้วครับ นี่ครับเสาปูน ฝังพร้อมกับการใส่ ลวดหนาม แต่ว่าฝั่งนู้นเขาฝังห่างมากครับ ประมาณ 10 เมตร นะครับประมาณ10 เมตรต่อเสาหนึ่งต้น แต่ว่าฝั่งนี้จะฝังอยู่ที่ประมาณ2 เมตรเศษๆนะครับประมาณ2 เมตร 20นะครับอันนี้คือคันนาคันนาก็จะใหญ่มาก นะครับคือจะฝังไปทางนู้นนะครับ นู่นครับทำการฝังไปทางนู้น ซึ่งขนาดของที่นานะครับตรงนี้จะมีจำนวน3 ไร่ นะครับก็จะทำการฝังออกไปนู่น ซึ่งเสาทั้งหมดครับที่ได้วัดดู นะครับเมื่อวาน จะอยู่ที่90 ต้น นะครับพร้อมกับการใส่ลวดหนามเบ็ดเสร็จ เพื่อป้องกันพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ โดยที่ตรงนี้ครับหลังจากที่เขาได้ทำการทำรั้วเสร็จเรียบร้อย ในปี 67คือปีนี้นะครับ เขาก็จะทำการ ปลูกหญ้า คือทำเป็นแปลงที่เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็คือเจ้าของที่เขาจะซื้อวัวนะครับซื้อวัวมาเลี้ยง เป็นวัวพันธุ์นั่นเลยครับ ตัวหนึ่งก็หลายหมื่นบาท โดยเขาจะประกอบธุรกิจนะครับในเรื่องการเลี้ยงวัว นะครับจะฝังไปทางนู้น ฝังไปถึงป่ายูคานะครับถึงป่ายูคาก็จะไล่ไปทางทิศเหนือ ในส่วนฝั่งทางนี้เขา ทำเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือฝังแค่ ทำแค่สองด้านนะครับ ทางทิศตะวันตก กับทางทิศนี้ก็คือทิศหัวนอนหรือว่าทางทิศใต้นะครับ ทิศตะวันตกกับทิศใต้ ซึ่งรวมเสาเบ็ดเสร็จอยู่ที่90 ต้น นะครับเดี๋ยวมาติดตามชม รายละเอียดเนาะครับหลังจากทำเรียบร้อยแล้ว ว่าผลงานมันจะออกมาแบบไหน ก็น่าจะทำยากหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่คันนามันอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ความสูงความต่ำไม่เท่ากัน ทีนี้การ ฝังนะครับ ฝังเสาปูนก็ต้อง ตรงไหนสูง ก็จะต้องขุดให้มันลึกลง นะครับ แต่ตรงไหนต่ำ ก็อาจจะฝังตื้นหน่อยหนึ่ง นะครับ เพื่อให้ระดับของเสา มันอยู่ไล่เลี่ยกัน หรือว่าเสมอกันนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะทำได้ขนาดไหน ถ้ามันได้เสมอกัน ทุกต้นนะครับ ยอดมันเสมอกันก็จะดูสวยงาม เวลาเราใส่ลวดหนามไปมันก็จะได้เป็นแนวเดียวกัน ว่าช่วงตรงเสานะครับก็จะทำแนวใส่ลวดหนามไปให้ ถ้าเราฝังเสาปูนไม่เท่ากัน การใส่แนวลวดหนามก็จะสูงต่ำสูงต่ำ มันก็จะไม่สวย นะครับ อาจจะทำยากหน่อยหนึ่งอยู่ เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการขุดหลุม ยังไม่ได้แล้วเป็นทางการนะครับ ก็คือ ขุดพอคร่าวๆไปก่อน เพราะว่าตอนนี้คือรอเสา กำลังเจ้าของบ้านกำลังไปสั่งเสา นะครับ จากร้านวัสดุ ร้านก็เป็นนู่นอยู่ครับอยู่ระดับอำเภอนะครับ ก็อยู่ห่างไกลหมู่บ้านพอสมควร ตอนนี้ก็3 โมง นะครับ3 โมงเศษๆแล้วเลย เลยขุดพอ เป็นรูปเป็นร่างไว้ก่อน นะครับ หลังจากนั้นครับเราจะทำการฝังเสา ซึ่งความยาวของเนื้อที่มันยาวมากครับ ยาวประมาณ2 เซนกว่าๆนี่แหละ ถ้าเราจะขึงเชือกรวดเดียวมันก็ไม่สามารถทำได้ ก็คือจะต้องทำไปทีละ10 ต้น10 ต้น นะครับขึงเชือกผ่านทีละ10 ต้น เพื่อจะได้ทำการตั้งเสานะครับไล่ไปเรื่อยๆ นี่ครับก็จะขุดหลุมความห่างก็อยู่ที่2 เมตร แต่ละหลุมนะครับห่างประมาณ2 เมตร นะครับเมื่อเสามาถึง เราก็จะทำการตั้งเลยครับหัวท้าย แล้วก็เช็คหลุมในกลางนะครับ เพื่อให้ ระดับของยอดเสาครับมันอยู่เท่ากัน ถ้าฝังต้นใครต้นมันก็จะสูงจะต่ำมันก็จะไม่สวยงาม นะครับ มารีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับ
ไปแล้ว
รับวางเลย
สองคนเลยไม่หรอก เนี่ยคุณทำมาที่นี่ไม่ได้นี่
เรา โอ้โหใส่ผ้าใบมาก็ดีป่ะ
ก่อนนี่ไม่ได้กิน
ไหนที่ยายบอกว่ายังไม่ได้กินข้าว
กินแล้ว
กิน สองคนนี่ตอนเที่ยงกินข้าวที่บ้านเด้อ กินข้าวที่บ้านย่าเนี่ย
เองจะมา
ฮะ
บ้านนี่มา
แม่ไปเอากระติกน้ำไป ไปเอากระติกน้ำใส่น้ำแข็งมาเลยเอาเนี่ย
ตอนนี้ก็ฝังได้แล้วประมาณ ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งของเนื้อที่ทั้งหมด ว่ามันก็ยังเหลืออีกยาวอยู่ที่ยังทำไม่ได้ที่ยังทำยังไม่แล้ว มันก็ทำยากมาก เพราะว่าไม่ได้มีการถ่ายระดับน้ำ นะครับก็คือการฝังเอาเลย ว่าคันน้ำพื้นมันไม่ค่อยเท่าเทียมกัน มีสูงมีต่ำ นะครับมีสูงมีต่ำก็เลยต้องทำตาม ภูมิประเทศนี่แหละ4 โมงพอดี มาดูเนื้องาน นะครับอันนี้คือเนื้องาน พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง นะครับก็ยังต้องฝังเสาให้มันสำเร็จก่อน หลังจากนั้นก็ จะได้ทำการ ดึงลวดหนามนะครับ ดึงลวดหนามนะครับ สำหรับการทำงานในวันนี้นะครับก็ถือว่า แดดก็ร้อนร้อนครับ แดดร้อนมากเลย ว่าปีนี้ก็หนาวไม่กี่วันนะครับ หนาวแค่ 3-4 วัน แล้วจากนั้นหลังปีใหม่มาก็อากาศก็เริ่มร้อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาวันนี้ก็แดดทั้งวัน หรือแดดมากๆทำงานมันก็จะเหนื่อยไว นะครับเพราะว่าเรา ไม่ได้อยู่พักในร่ม ก็ทำงานไปเรื่อยๆครับ อาศัยพักไปในตัวนั่นแหละ ก็คือทำแบบไม่ได้หยุดนะครับทำไปเรื่อยๆไม่ได้เร่งมากมายครับเพราะว่าเร่งก็คงเร่งไปไม่ไหว มาคงจะเหนื่อยมาก นะครับ EP นี่ก็เป็น EP ที่ 1นะครับขอบคุณนะครับ